เดี๋ยวน้องหญิงร้องไห้ทำไมอ่ะ คือคือคืออะไร อันนี้
อยากให้ทุกคนเป็นคนดีมีศีลธรรม อยากให้ทุกคนมีชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
ยาลมเหรอฮะ
สามสิ่งนี้ของมันยึดไว้ ความดีเท่านั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
เดี๋ยวก่อนอัน
เพราะฉะนั้นน้องหญิงอยากให้ทุกคนรักษาศีล ศีลห้าข้อถึงพร้อมกายวาจาใจ ที่สำคัญพรหมวิหารสี่โบราณโบราณมาพึ่งมาอาศัยมีมะม่วงก็แบ่งมะม่วง มีข้าวของก็แบ่งปันกันไม่อิจฉา
คุยกันก่อน
นี่นี่คือนี่คือ
ริษยา
นี่คือใครฮะนี่คือน้องหญิงหรือคือ
และที่สำคัญปล่อยวาง ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะ
เอาละเอาละ
รักโลภโกรธหลงให้เบาบางไว้ตามเส้นทางนี
โอเค เอาได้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 อันนี้คืออยากสื่อไปถึงมนุษย์โลกใช่ไหม
้ ใช่เจ้าค่ะ
อ่าอ่าละอ่ามนุษย์โลกเข้าใจแล้วให้รักษาศีลห้า
ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ของมันไว้
เอาละพอละเข้าใจละรู้ละรู้ละ
ใจเย็นๆก่อนไหมน้องหญิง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 อาอาอาจารย์อาจารย์ช่วยหน่อยอาจารย์
มันมีใจมันมีอยู่
อาจารย์ครับเจ็บคอครับ